สวัสดีครับ เรามาดูเครื่องพ่นยา 16 ลิตรนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ลักษณะนี้นะฮะ ว่าการต่อสายใช้งานทำยังไงบ้างนะครับนี่ครับหลังจากที่ผมรื้อออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีชุดสายอยู่ 3 ชุดนะครับ คือสีแดงและก็สีดำและสีเขียวนะครับ ชุดที่สำคัญก็คือสีดำกับสีเขียวนี้นะฮะสีดำกับสีเขียวนี้จะแยกออกเป็น 2 ระบบนะครับ ระบบแรกก็คือระบบเปิดสวิตช์นะฮะเปิดสวิตช์โดยตรงนะครับนี่ครับ แล้วเครื่องทำงานเลยนะครับ ส่วนระบบที่ 2 ก็คือ หมุน volume ครับ หมุน volume เครื่องถึงจะทำงานนะครับ เรามาดูครับว่า 2 ระบบนี้แยกกันยังไง สายสีแดงคือขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ สายสีดำคือขั้วลบของแบตเตอรี่ นะครับ เรามาดูระบบเปิดสวิตช์โดยตรงนะครับ สายสีดำจะมาเข้าสวิตช์นะครับ เข้าสวิตช์ ตัวล่างสุดนะครับ ออกจากสวิตช์ก็จะมาหาสีเขียวนะครับ ส่วนสายสีเขียวนี้นะครับ จะไปจ่ายให้ นี่ครับตัวหน้าปัดแล้วก็ตัว ปั๊มนะครับ เพื่อให้ปั๊มทำงาน เป็นขั้วลบอีก ขั้วหนึ่งนะครับ ที่ ทำให้เครื่องทำงานได้เลยเมื่อเวลาเราเปิดสวิตช์นะครับ เนื่องจากเราต่อสายสีดำตรงนี้เข้ามาไว้ที่ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนอีกระบบหนึ่งคือระบบ volume นะครับนี่ฮะ เราก็เอาสายสีดำตัวนี้เข้าไปที่ตัว volume นะครับ แล้วก็เอา ไฟนะครับ ไฟสีแดงเนี่ยเข้าไปที่ตัว volume เพื่อจะไปเลี้ยงวงจรของ volume นะครับ ออกจาก volume คือตัวสีเขียวนะครับ อันนี้คือสายที่ควบคุมนะครับ สายสีเขียวเนี่ยนี่ฮะ นี่ครับ ออกมาแล้วมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ รวมกันอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะมาเข้ากับตัวนี้ หน้าปัดนะครับ แล้วก็มาเข้ากับปั๊มเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะ หมุน volume แล้วเครื่องก็ทำงานนะครับนี่ฮะ สังเกตว่า มันจะควบคุมได้ 2 ระบบนะครับ ก็คือมันแยกกาวไปไว้ 2 ส่วนนะฮะ ส่วนของ volume สวิตช์แล้วก็ส่วนของสวิตช์โดยตรงนะครับ ทำให้ควบคุมได้ 2 ระบบสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ